สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบลล่าเคลื่อนไหวแล้ว เบลล่า ราณีเคลื่อนไหวแล้ว หลังตัวแม่ ลีน่าจัง ดีใจที่เลิกกับเวียร์ เป็นที่ทราบกันดีว่านางเอกดังอย่างเบลล่า ราณี ปิดฉากความรักจบความสัมพันธ์กับพระเอกดัง หลังคบหากันมานานกว่า เก้า ปี ในเวลาต่อมาลีน่าจัง สวนกระแส ฟาดยับ อดีตคู่พระนาง เบลล่า ราณี สมควรแล้วที่เลิกกับเวียร์ โดยลีน่าจัง อัดคลิปวิดีโอแสดงความคิดเห็นกับเรื่องราวประเด็นดราม่าดังกล่าวว่า เลิกกันนะดีแล้ว เบลล่า สมควรได้สามีนักธุรกิจแบบชมพู่อารยาที่รวยเป็นหมื่นล้าน แล้วเวียร์ก็เคยคบกับแพนเค้กตั้งหลายปี เขายังเลิกกันเลย แพนเค้กยังไปเอานายตำรวจ มีโอกาสเป็นคุณนาย ฉันดีใจเลย เบลล่าเขาทั้งสวยทั้งรวยฉลาดเก่ง นางสมควรได้สามีนักธุรกิจเหมือนกับชมพู่อารยาอย่างนั้นน่ะ วาสนาดี ฉันดูแล้วเขาไม่เหมาะกัน เบลล่าสมควรได้สามีเป็นนักธุรกิจ ต้องบอกว่าล่าสุดเบลล่าเคลื่อนไหวแล้ว หลังตัวแม่ลีน่าจัง ดีใจที่เลิกกับอดีตคนรักเก่า โดยเบลล่าได้เดินสายไหว้พระทำบุญแบบรัวๆ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้าให้กำลังใจในการเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที นิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ